ทางนั้นก็ไม่ลงนั่งซื้อมาแล้วคืน
<laughs> เอาเหลือ นี่อย่างเงี้ย อ๋อ
บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดูให้ยังไม่เห็นหน้ามันเลย
<laughs> ก็เป็นกันซะอย่างนี้
น่าจะเหลืออยู่
นี่ก็ยังเหลือรอดอยู่ได้ที่เดียวนะท่ามงท่ามุอะไรไอ้ตรง อะไรอะ992อ่ะ
เออ
นั่นก็ไปแล้ว
นี่ยังไม่รู้ไม่น่ารอหรอก
เออฮะ
ที่มันต้องเคลียร์กับ เจ้าของพื้นที่อ่ะ
อ๋อ
แต่ทีนี้ทาง อบตนี่เขาจะยอมหรือเปล่านั่นแหละชาวบ้านมันใช้อยู่อ่ะ
นั่นน่ะ นี่ท่าเราปิดไปยัง
ปิดแล้ว
ปิดแล้วใช่ไหม
500ยังไม่ผ่านเนี่ย
นั่นน่ะ
นี่กับรถใหญ่
แต่ตอนแรกก็เฮลเฮลกันหน้าดูเหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ย
นี่กับรถใหญ่
ไอ้ตะลงตลาดด้วยอะ
ก็จะมีตลาดด้วยนี่หว่า
ใช่ก็ไอ้ที่เฮลก็ตลาดนั่นแหละ
เออ ทำไม